สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ News Gang ครับกับ
News Gang ค่ะ
TJ เนครับ
และ TJ Jam ค่ะ
เราสองคนนะครับพร้อมปฏิบัติหน้าที่รายงานข่าวสารในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ส่งตรงถึงหน้าจอคุณผู้ชมครับ
แล้ววันนี้นะคะ ใครสะดวกรับชมรายการผ่านทางออนไลน์ คลิกเข้าไปชมได้แล้วค่ะที่ news.truelife.com ค่ะ
และคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีแอปพลิเคชันนะครับผ่าน Android iPhone และ iPad นะครับสามารถที่จะเข้าไปชมรายการของเรานะครับผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า HTV ได้แล้วนะครับ
และช่วงนี้นะคะ ข่าวสารเรามีมาอัปเดตคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยวันนี้พาไปดูข่าวอะไรดีคะพี่เน
ข่าวแรกครับต้องบอกว่ารายการของเราถึงแม้ว่าไม่ใช่รายการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าเรามีการจัดอันดับคุณผู้ชมนะฮะเป็นการจัดอันดับค่าครองชีพนะครับที่สูงที่สุดในโลกนะครับเรารวบรวมมาให้คุณแล้วนะครับ10 เมืองเลยนะฮะซึ่งอันดับหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นที่นี่เลยฮะญี่ปุ่น
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูทั้ง 10 อันดับเลยค่ะ อันดับที่ 1 อย่างที่พี่เนบอกไปแล้วนะคะ
ครับผม
ว่าเป็นกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เวลาไปนี่ใช้เงินเยอะเลยนะจำได้ อันดับที่ 2 ค่ะ ชื่อว่ากรุงลูอันดาอยู่ที่ประเทศแองโกลาค่ะ อันดับที่ 3 ชื่อว่านครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ อันดับที่ 4 ค่ะ กรุงมอสโกประเทศรัสเซีย อันดับที่ 5 ค่ะ นครเจนีวาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ และอันดับที่ 6 ค่ะเขาครองแชมป์คู่กันเลยนะสำหรับอันดับที่ 6 ก็คือประเทศสิงคโปร์แล้วก็เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ อันดับที่ 8 ก็ได้แก่กรุงเอนจาเมนาค่ะ อยู่ที่สาธารณรัฐชาดนั่นเอง อันดับที่ 9 ค่ะ อยู่ใกล้ๆเราเนาะฮ่องกงนี่เอง และอันดับที่ 10 ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเป็นเมืองนางโงย่าที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับผมนะซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้นะครับผลการจัดอันดับนะครับของเว็บไซต์ BBC News ของอังกฤษนั่นเองนะครับที่รายงานผลสำรวจของ Mercer Group นะครับเกี่ยวกับการจัดเมืองอันดับที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในโลกนะครับโดยการประเมินนะครับจะใช้นครนิวยอร์กของสหรัฐครับเป็นฐานสำหรับอ้างอิงนะครับเพื่อเปรียบเทียบราคาสินค้าและบริการต่างๆ มากกว่า 200 รายการนะครับและพิจารณาจากค่าใช้จ่ายของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ใน 214 เมืองทั่วโลกนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับอันดับหนึ่งอยู่ที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นครับและคุณผู้ชมครับขณะที่เมืองที่มีค่าครองชีพต่ำที่สุดนะครับนั่นคือนครการาจีนะครับประเทศปากีสถานนั่นเองนะครับโดยมีค่าครองชีพนะครับถูกกว่ากรุงโตเกียวประมาณ 3 เท่าด้วยกันนะครับผมนะฮะ
แล้วดูจากสถิติการไปเที่ยวกันแล้วเนี่ยนะคะ
อือหือ
ดูสิว่าค่าครองชีพนะพวกยุโรปเนี่ยเขาตกหมดเลยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่อิตาลีใช่ไหมกรุงโรมอิตาลีหรือว่าเป็นปารีสฝรั่งเศสลอนดอนของอังกฤษตอนนี้นะคะ
อืม อือหือ อืม อือหือ
ค่าครองชีพเขาเริ่มลดต่ำลงกันหมดแล้วแล้วค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าวิกฤตนะครับยูโรโซนยังมีอยู่นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้รายการอยากให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆเนาะ
ครับผมนะดีที่เราค่าครองชีพไม่แพงมากนะครับจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับผมนะที่นักท่องเที่ยวจะเลือกมาเที่ยวนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่แล้วเลยค่ะ
เราจะปิดท้ายด้วยคำฮิตติดใจครับ
คำฮิตติดใจวันนี้ของเราบอกว่า แม้จะเป็นเรื่องเศร้า แต่ประโยชน์ของการแยกจากกันคือ มันสอนให้เราได้รู้คุณค่าของการพบเจอค่ะ และช่วงนี้มีรายการดีๆ มารอเราอยู่แล้วเลยค่ะ
กลับมาพบกับทีเจเนและทีเจแจมได้ใหม่ในช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ